สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำถามทางสถิติว่าจะเป็นอย่างไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปที่คำถามทางสถิตินะคะ ก็มาเรียนรู้กระบวนการทางสถิติกันก่อนว่ามีกี่กระบวนการอะไรบ้าง กระบวนการทางสถิตินั้นก็จะมีอยู่ ห้า กระบวนการที่สำคัญด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล สอง การจัดการข้อมูล สาม การวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การแปลความหมาย ผลลัพธ์ และ ห้า การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะคะ จะเห็นว่ามีคำว่าข้อมูลในแต่ละกระบวนการทางสถิติ แสดงว่าข้อมูลนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากใช่ไหมคะ เรามาทำความเข้าใจคำว่าข้อมูลกันสิว่าข้อมูลคืออะไรนะ สำหรับข้อมูลนะคะก็คือข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริงของเรื่องที่เราสนใจศึกษา อาจจะอยู่ในรูปของตัวเลขหรือข้อความก็ได้นะคะ ซึ่งข้อมูลนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่แสดงปริมาณที่เราต้องการจะศึกษา ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวน แล้วก็นำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้นะคะ เช่น น้ำหนัก ส่วนสูง จำนวนนักเรียนในโรงเรียน เป็นต้น ข้อมูลประเภทที่สองนะคะ ก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะ ประเภท หรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพ บางครั้งจะออกมาเป็นข้อความ หรือจะออกมาเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ แต่ตัวเลขที่ได้จะไม่สามารถนำไปคำนวณได้นะคะ เช่น เพศ หญิงเพศชาย วัย วัยรุ่น วัยเด็ก ต่างๆนะคะ สี สีเขียว สีชมพู สีฟ้า บ้านเลขที่นะคะ จะเป็นตัวเลข แต่ไม่สามารถที่จะนำไปคำนวณได้นะคะ เลขบัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ เป็นต้น รู้ข้อมูลแล้วนะคะ รู้กระบวนการทางสถิติแล้ว ต่อไปไปถึงเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือคำถามทางสถิตินะคะ คำถามทางสถิติเป็นยังไงคะ ก็คือคำถามที่ก่อให้เกิดการค้นหาคำตอบด้วยวิธีการทางสถิติ โดยคำถามทางสถิตินั้นจะมีลักษณะสำคัญอยู่ สาม องค์ประกอบด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ สอง มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลาย สาม สามารถคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้นมีความแตกต่างกันนะคะ เวลานักเรียนตั้งคำถามขึ้นมา นักเรียนก็จะต้อง วิเคราะห์คำถามของตัวเองว่ามีสามอย่างนี้ไหมนะคะ โดยส่วนใหญ่ข้อที่หนึ่งจะมีเกือบทุกคำถาม คือเราอยากรู้เราจึงถามใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการจะศึกษาจะมีเกือบทุกคำถาม สิ่งที่จะขาดไปนะคะ หรือจะบอกว่าไม่ใช่คำถามทางสถิติ จะอยู่ในข้อสองกับข้อสามค่ะ ว่าคนที่เราจะไปถามนะคะ คนที่เราจะไปศึกษาหรือที่ที่เราจะไปศึกษานั้น หลากหลายไหม คือมีหลายคนหรือเปล่าตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะคะ แล้วก็คนหรือสถานที่หรือสิ่งที่เราจะไปถามนั้น น่าจะมีคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ เราก็จะใช้สามลักษณะนี้นะคะ ไปวิเคราะห์ว่าคำถามใดบ้างเป็นคำถามทางสถิติ หรือไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ ลองไปทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง พิจารณาคำถามต่อไปนี้ว่าเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนของโรงเรียนชื่นปัญญาชอบไปเที่ยวทะเลหรือภูเขามากกว่ากัน เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ ดูในข้อนี้นะคะ มีประเด็นที่ต้องการศึกษาไหมคะ มีก็คือ อยากรู้ว่านักเรียนโรงเรียนนี้เขาชอบไปเที่ยวทะเลหรือภูเขามากกว่ากันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มเป้าหมายหลากหลายไหมคะ นักเรียนโรงเรียนชื่นปัญญามีหลายคนไหมคะ มีหลายคนจึงตั้งเป็นโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อที่สองก็มี ต่อไปข้อที่สามค่ะ คำตอบที่ได้น่าจะหลากหลายหรือน่าจะแตกต่างกันไหมคะ อ่า คนแต่ละคนบางคนก็ชอบไปเที่ยวทะเล บางคนก็ชอบไปเที่ยวภูเขา ดังนั้นคำถามนี้จึงเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ เป็นเก่งมากค่ะ เราก็ตอบเลยว่าเป็นคำถามทางสถิติ แล้วเราก็เอาเหตุผลสามข้อนั้นมาเขียนเป็นเหตุผลประกอบนะคะ ก็ตอบว่าเป็นคำถามทางสถิติ เพราะว่าคำถามนี้มีสิ่งที่ต้องการศึกษา มีกลุ่มที่ต้องการเก็บข้อมูลที่หลากหลาย แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่ได้นั้นจะมีความแตกต่างกัน ต่อไปข้อที่สอง คำถามที่เขาให้มาก็คือ นนท์ชอบรับประทานข้าวผัดปูหรือไม่ นักเรียนคิดว่าเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ อ่า มีนนท์แค่คนเดียวใช่ไหมคะ อันนี้มีคำถามมีสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็จริงนะคะ แต่คนที่จะตอบคำถามเรามีนนท์แค่คนเดียว ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปถามไม่หลากหลายนะคะ เราก็ตอบได้เลยว่าไม่เป็นคำถามทางสถิติโดยยกตัวอย่างค้านนะคะ เพราะว่าคำถามนี้นะคะมีสิ่งที่ต้องการศึกษาแต่ไม่มีกลุ่มที่ต้องการเก็บข้อมูลที่หลากหลาย เพราะมีนนท์เท่านั้น มีนนท์แค่คนเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่สาม รายการโทรทัศน์ประเภทใดที่ประชาชนวัยทำงานของประเทศไทยชื่นชอบ หาอันที่หนึ่ง คุณครูบอกแล้วว่าอันที่หนึ่งนั้นเมื่อเป็นคำถามย่อมต้องมีสิ่งที่ต้องการจะศึกษา ต่อไปไปดูประเด็นที่สอง หลากหลายไหมคะ อ่า สิ่งที่จะไปศึกษานี้มีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เพราะประชาชนวัยทำงานของประเทศไทยนั้นมีเป็นจำนวนมากนะคะ ประเด็นที่สามค่ะ คำตอบน่าจะต่างกันไหมคะ น่าจะต่างกัน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็นคำถามทางสถิตินะคะ แล้วก็เอาสามเหตุผลนั้นมาอธิบายประกอบ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ประสบการณ์ชั่วโมงบินของนักบินของสายการบินกรีนแอร์เป็นเท่าใด หนึ่งมีแน่นอนใช่ไหมคะ ต่อไป สอง มีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายไหมคะ มีเพราะนักบินสายการบินกรีนแอร์ต้องมีนักบินหลายคนแน่นอนนะคะ ต่อไปคำตอบน่าจะหลากหลายไหมคะ น่าจะหลากหลาย ดังนั้นข้อที่สี่จึงตอบว่าเป็นคำถามทางสถิติ เพราะมีองค์ประกอบครบทั้งสามนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ จำนวนตันต่อไร่ของข้าวหอมมะลิที่ผลิตได้ในภาคกลางของประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเท่าใดนะคะ ข้อหนึ่งมีแน่นอนใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราหลากหลายไหมคะ อ่า หลากหลายเพราะเป็นเกษตรกรในภาคกลางของประเทศไทยซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะคะ และคำตอบที่ได้น่าจะแตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกันเพราะประชากรเกษตรกรแต่ละคนนั้นก็มีพื้นที่มีที่ดิน แล้วก็ได้ผลผลิตที่น่าจะแตกต่างกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ามีครบทั้งสามองค์ประกอบ ต่อไปข้อที่หกค่ะ จำนวนน้ำดื่มที่ร้านชื่นใจขายได้ในวันลอยกระทงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเท่าใด ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ จะตอบได้ก็ต้องมาวิเคราะห์ สาม องค์ประกอบ แน่นอนคำถามมีสิ่งที่ต้องการจะศึกษา ประเด็นที่สองค่ะ กลุ่มเป้าหมายเราหลากหลายไหมคะ อ่า ไม่หลากหลายเพราะมีร้านแค่ร้านเดียวคือร้านชื่นใจ ดังนั้นเราไม่ต้องพิจารณาตัวที่สามแล้วก็ได้นะคะ แล้วถ้าเราจะไปพิจารณาตัวที่สามก็ได้อีก เพราะว่าคำตอบตัวนี้หลากหลายไหมคะ ไม่หลากหลายเพราะคำตอบที่จะได้เป็นคำตอบเดียว เพราะว่าวันลอยกระทงในปีนั้นก็จะมีจำนวนที่เขาขายได้จำนวนเดียวที่เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ามีร้านร้านเดียวกลุ่มเป้าหมายของเราไม่หลากหลาย และคำตอบก็ไม่แตกต่างกันด้วยนะคะค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ